โอ้โหวันนี้วันอะไรเนี่ย วันจันทร์เปล่า วันนี้วันจันทร์หรือเปล่า
เอ๊ะวันวันนี้วันอังคาร
วันนี้วันจันทร์
วันอังคาร
จันทร์
เอาป่ะ
เอาไปละเอาไปเอาไป
เอาป่ะ เอาป่ะ
แล้ววันนี้เราจะมารีวิวแมปที่เราสร้างกันเองนะครับ มารีวิวแมปกันเอง มาเริ่มที่โรงเลี้ยงเห็ดกันเลย
อยู่ลงและเหตุผล
นี่คือวัวโง่ นี่คือวัวโง่
เห็นสีเปลี่ยนไป
ๆดูไม่ได้เข้าใจไม่ได้
โอ้ยเฮ้ยพวกเรามาบ้างสิ เยี่ยมเลย
ไปเลยครับไปต่อ เราได้ลงมอดครัวๆไว้นะครับ ทะเลเปิดแล้ว
โอ้ยเพ
เป็นทะเลขนาดย่อมนะครับ ทะเลขนาดย่อม
เอาผมด้วยไป
ปิดจากด้านปิดจากด้านในได้นะครับ
ผมไปแล้วครับ ผม พี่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  พี่พี่ทำไทยข้างนี้คือ โชว์โชว์โชว์อะไรโชว์โชว์โชว์ ทุกคนพี่จะพบ เพียงก็โชว์โชว์เลยบ้าง
และนี่คือหอกที่เราตามทำทำตาม YouTube นะครับ หอกทำตาม YouTube
ใช่ใช่พวกเราทำต่อ ทำทำหอตามยูทูบเราไม่ได้
กลับมากันต่อครับกลับมากันเล่นใหม่ครับ
ที่
วันนี้เราจะมารีวิวหอกกันนะครับ
โอ้โหไม่
มองไม่เห็นหรอครับ
เห็น
เอาควบคุมทางผีครับก็คือ วันนี้เราจะมารีวิวหอกกันนะครับ นี่คือหอกพุ่ง เป็นไงครับเท่ไหมครับ ไอตัวหลักไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ และนี่คือหอกฟ้าผ่า เราจะไว้รีวิวทีหลัง และนี่คือหอกปลาแล้วกัน เราจะมาลองไปเกียร์โหมดกันนะครับ เกียร์โหมด เกียร์โหมดศูนย์แล้วมันเป็นหอกเท่มาก เดินไม่ได้ วันนี้วันเราจะมาลองหอกบินกันนะครับ และนี่และนี่เป็นหอกไปกลับครับ มันได้กลับมา และนี่คือหอก และนี่คือหอกที่มี damage เพิ่มสูง และนี่คือหอกพุ่งที่แท้จริง โอ้เป็นไงครับ เป็นไงครับ ถ้าคุณปาแล้วคุณผิดแล้วคุณจะเจ็บเลยนะครับ โอเค ตรงนั้นมีหมูพอดีเลยเราจะปาหอกไฟฟ้าใส่มัน นี่นะครับปาแล้วมันจะโดนฟ้าผ่า อ้าวหอกหายจบแล้ว เดี๋ยวเราไปตามหอกกลับแป๊บ มาเพิ่มให้มึงดูสดๆเลยไอ้ เอา เอาหอกไฟฟ้ากูหาย หอกไฟฟ้าเราหายครับ มาหาใหม่ เราเจอแล้วนะครับ เราจะมาลองปลาใส่เกล็ด ว้าวดูนี่สิครับ เราจะมารีวิวแบบต่อ นี่คือทะเลขนาดย่อม น้ำไม่ลึก ไม่ลึกจริงๆเลยนะไอสัตว์ <coughs> เราจะมารีวิวกันแบบไร้สาระ ไอ้บ้านลอยฟ้ายังไม่ต้องไปสนใจนะครับ และนี่คือห้องครัวของกู นี่คือห้องครัวของนี่คือห้องครัวของผม ไอ้เหี้ยข้าวเวน มีเนื้อไก่แม่งโล่งที่บอก โล่ง เราจะข้ามสะพานกันนะครับแต่ก็ข้ามเราต้องมีประตูเข้าไปที่นอนคนจน เราจะไปหาดึกดำบรรพ์กัน โอ้นี่เราสร้างเองเราไม่ได้โหลดนะครับย้ำอีกทีเราสร้างเอง
ไหน เดี๋ยว
พูดอะไร
พี่ครับผมพี่เบียร์รอด้วย
เราจะได้ยินเสียงไอ้โดมน้อยหนึ่งนะครับ
พี่เบียร์ครับรอผมด้วย
ได้เราได้ทำการติดตั้งประตูเลื่อนไว้
ตาม
มึงทำวงจรกูพังโดม เราได้แต่งประตูกลับมาแล้วครับ นี่คือแลบวิจัย ซึ่งโล่งมาก สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ นี่กูเหตุที่โดนฟ้าผ่า นี่คือของหายาก และนี่คือค้างคาว มึงเกี่ยวอะไรด้วย เรารีวิวเสร็จแล้วครับ และนี่คือทางเข้าโง่ที่ทำไว้ ถึงเวลาถึงเวลาดีบ้านไฟฟ้า อ้า อ้า
เย่ผมมาเดี๋ยวนี้ทำไมลูกไม่จะไม่
และนี่เรายังไม่ได้ตกแต่งนะครับเราเพิ่งสร้างเสร็จเมื่อกี้
ใช่ใช่
นี่คือห้องขี้ครับเราจะให้คนข้างนอกรอขี้ดีกว่า โอ้ประตูพังไม่เป็นไรประตูพังไปซื้อใหม่ได้ เออขี้ไป อาบน้ำแป๊บนะ
สวัสดีครับ
เป็นคลิปที่ไร้สาระที่สุดในโลก บายบายบุย เราจะไปรีวิวบ้าน นี่ก็บ้านแต่นู่นบ้าน
ผมลงทางลงด้วย นี่จะบินด้วยได้ได้
เกมนี้มีราวตากผ้าไหมไม่มี และนี่คือบ้านของน้องผมนะครับ มีชุดเกราะเพชรเต็มเลย
เอามา
และนี่คือตัวเหี้ยไม่รู้ที่ถือข้าวอยู่ ไปดูบ้านผมกันมา ไปดูบ้านผมดีกว่า เสียมารยาทว่ะ นี่คือบ้าน ตัวเหี้ยนอนแล้ว ไปเลย
ไม่บอก
จบแล้วครับ รู้สึกไงบ้างครับ รู้สึกความสนุกไหมครับ เป็นเรื่องที่สนุกมากเลยเนาะ โอ้โห อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะ โอ้โห
แล้วก็กระดิ่งด้วยแล้วก็กระดิ่งด้วยนะครับ
อย่าละน้อยก็ เอออย่าละน้อยก็
จะได้ไม่ต้องพลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราสองคนสองพี่น้อง
อย่าไปฟังไอ้เฮียนั่นนะครับ มันมันมันพูดอะไรไม่รู้เรื่อง อย่าลืมกดไลค์นะครับ อืมอย่าละน้อยก็ โอ้โหดัมเม่โอ้โห
โอ้ย
โอ้จบแล้ว
แล้วครับบ๊ายบาย
โอ้โห อย่าละน้อยก็